ตะกรุดดอกนี้นะครับ เป็นตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองนะครับ ของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ พระลักษณ์หน้าทองนะครับ เป็นสุดยอดวิชาเสน่ห์เมตตามหานิยมชั้นสูงของหลวงปู่นะครับ ฤกษ์ปลุกเสกวิชาพระลักษณ์หน้าทองนะครับ มีฤกษ์เดียวนะครับ คือฤกษ์ จันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ตรงกับข้างขึ้น สิบห้า ค่ำพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ตะกรุดดอกนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ คลุกผงปฐมังวิเศษ ลงรักปิดทองคำแท้ จานยันมือด้านในและด้านนอกนะครับ มีหมายเลขกำกับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักข้อความมาทางเฟซได้นะครับ เดี๋ยวผมมีแบ่งให้นะครับ